พวกเราศึกษาเรียนรู้มากว่าที่พวกเราจะออกมาทำงาน เราเรียนมานานนะครับตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมจนจบมหาวิทยาลัย ความรู้เหล่านั้น มันเป็นความรู้ที่ทำให้เราได้อ่านออกเขียนได้ ทำให้เราได้ มองโลกได้กว้างขึ้น มันเป็นความรู้ใน ห้องเรียน แต่หลายๆคนเมื่อเดินออกมาสู่โลกภายนอกมาสู่ชีวิตจริง ความรู้ที่เราเรียนมาบางครั้งไม่เคยได้หยิบออกมาใช้เลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากบอกพวกเราก็คือ ความรู้หรือประสบการณ์ที่เกิดจากนอกห้องเรียน นั่นคือหนังสือเล่มที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณา ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่บริเวณแปลงหญ้าภายในโคกหนองนา ด้านหลังของผมเป็นบ่อน้ำ นั่งมองไป เห็นพื้นที่โดยรอบเป็นท้องไร่ท้องนาชาวบ้าน ก็เห็นความเขียวขจีก็อยู่เฉพาะตรงโคกหนองนาผมนี่แหละครับ เห็นแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะครับ ที่เราทนทำมาถึงสี่ปี วันนี้ก็เริ่มที่จะ เห็นความเขียวขจีในพื้นที่ น้ำก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบากอะไรที่จะให้กำลังใจกันได้พวกเราก็ให้กำลังใจกันไป สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วย เล่าให้ฟังนะครับการที่คุณหมอมาอยู่ที่โคกหนองนา คุณหมอค่อยๆพัฒนาถึงสี่ปี มันสอนอะไรคุณหมอบ้างที่จะเอามาปรับใช้กับการใช้ชีวิตนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับกับคำถามนี้ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับชีวิตของคนเราเนี่ย พวกเราศึกษาเรียนรู้มากว่าที่พวกเราจะออกมาทำงาน เราเรียนมานานนะครับตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมจน จบมหาวิทยาลัย ความรู้เหล่านั้น มันเป็นความรู้ที่ทำให้เราได้อ่านออกเขียนได้ ทำให้เราได้ มองโลกได้กว้างขึ้น มันเป็นความรู้ใน ห้องเรียน แต่หลายๆคนเมื่อเดินออกมาสู่โลกภายนอกมาสู่ชีวิตจริง ความรู้ที่เราเรียนมาบางครั้งไม่เคยได้หยิบออกมาใช้เลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากบอกพวกเราก็คือ ความรู้หรือประสบการณ์ที่เกิดจากนอกห้องเรียน นั่นคือหนังสือเล่มที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมจะอธิบายพวกเราฟัง การที่ผมมานั่งอยู่ที่โคกหนองนา ได้มาสังเกตสิ่งที่ผมทำ มันก็สอนผมหลายอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ มันก็มาจากสิ่งที่ผมได้ลงมือทำ บางอย่างประสบความสำเร็จ บางอย่างเติบโตบางอย่างล้มเหลว มันก็คือประสบการณ์ที่ผมได้ ประสบการณ์เหล่านี้ มันถูกจดจำอยู่ใน memory ของผม มันทำให้ผมได้รู้ว่า ผมอยากจะทำโคกหนองนาให้ประสบความสำเร็จเช่นผมอยากจะปลูกตะไคร้อยากจะปลูกกล้วยอยากจะปลูกหญ้าผมต้องทำอย่างไร ผมอยากจะเลี้ยงวัวผมอยากจะเลี้ยงปลาผมต้องทำอย่างไร มันสอนเราเยอะครับ สิ่งเหล่านี้มาจากประสบการณ์ล้วนๆเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของพวกเรานี่แหละคือ หนังสือที่มีคุณค่ามากที่สุด ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ การที่เราเจอปัญหาชีวิต นั่นคือประสบการณ์ ปัญหาชีวิตไม่ว่าจะหนักจะเบาอย่างไร นั่นคือหนังสือเล่มที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเรา เวลาที่เราล้มเหลวเวลาที่เราเจอปัญหาชีวิต มันก็คือประสบการณ์ในด้านที่ทำให้เรา ตกต่ำ ทำให้เรารู้สึกเฟลนะครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์นี้ เมื่อเราเจอเหตุการณ์เช่นนี้อีก มันจะทำให้เราสามารถดึงเอาข้อมูลต่างๆมาใช้ในการวิเคราะห์สังเคราะห์ และหาวิธีการที่เราจะปฏิบัติกับเรื่องราวเดิมๆซึ่งทุกคนก็คงไม่อยากให้ชีวิตตัวเองกลับไปเจอเหตุการณ์เช่นในอดีต แต่ถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์เลย เราก็อาจจะ เกิดความผิดพลาดบางครั้งอาจจะถึงแก่ชีวิต แต่ถ้าพวกเรามีประสบการณ์แล้ว ต่อให้มันจะผ่านเข้ามา อีกสิบครั้งก็ช่างนะครับพวกเราก็จะมีวิธีการแก้ไข มีวิธีการที่สามารถที่จะทำให้เราประคองชีวิตและก้าวผ่านมันไปได้ ประสบการณ์ด้านที่ไม่ดีหลายๆคนอาจจะท้อแท้สิ้นหวัง แต่ผมกลับมองว่าประสบการณ์ที่มันทำให้เราเสียใจมันทำให้เราบาดเจ็บ นั่นคือประสบการณ์ที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของความเป็นคน เพราะเมื่อเราบาดเจ็บ เราจะรู้ว่าวิธีการที่จะรักษาตัวเองทำอย่างไร เราจะรู้ว่าวิธีการที่จะกลับมายืนใหม่ทำอย่างไร และเราจะได้สอนผู้คน เพื่อไม่ให้เขา หกล้มหรือบาดเจ็บเช่นเดียวกับที่เราเคยเจอ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ ผมมานั่งอยู่ที่โคกหนองนาที่นี่ มันทำให้จิตใจผมสบายใจขึ้น มันทำให้ผมรู้สึกเย็นลง สมัยก่อนที่ผมรับราชการหรือทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ ผมอยากเห็นแต่ความสำเร็จ เวลาที่มีลูกค้า เวลาที่ กิจการเติบโต ผมก็ดีใจ แต่เราค่อนข้างที่จะทำใจลำบาก เวลาที่ยอดขายตกหรือลูกค้าหายไป แต่พอเรามาอยู่ที่โคกหนองนา เราเรียนรู้จากธรรมชาติ ธรรมชาติสอนให้เรารู้ว่าการที่เราพลาดเพราะอะไร และเราจะทำอย่างไร ที่จะแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่มันผิดพลาดนั้น ธรรมชาติให้โอกาสเราในการที่จะเยียวยาแผลใจของเรานะครับ หลายๆคนนะครับ เวลาที่ ทำธุรกิจหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาเกิดความล้มเหลวขึ้นมา หลายๆคนก็จะทุกข์ร้อนนะครับ เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เราทำ เราจะมองว่าถ้ามันผิดพลาด มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเราอย่างไร เราก็เกิดความกลัว เมื่อเราเกิดความกลัว มันก็เกิดความกดดันภายในตัวเรา ซึ่งจริงๆแล้วในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่มัน จะถูกเสมอไปหรือถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างมันมีโอกาสผิดพลาดได้เสมอ แต่ใครล่ะ ที่จะยอมรับความผิดพลาดได้ มันไม่มีใครยอมรับความผิดพลาดได้ครับ แต่ถ้าวันนี้คุณมานั่งอยู่เหมือนผมมานั่งอยู่โคกหนองนา ปลูกต้นไม้ต้นไม้ตาย ปลูกกล้วยกล้วยตาย เลี้ยงปลาปลาตาย เราต้องยอมรับไหมครับ เราก็ต้องยอมรับเพราะว่า ธรรมชาติมันบอกเราว่ามันเป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่เราจะเรียนรู้เพิ่มก็คือ ก็ดูต้นไหนที่มันเติบโต ก็ดูวิธีการที่มันเติบโตมา เลี้ยงอย่างไรปลามันโต แล้วเราก็เอาสิ่งที่เราเห็นนี่แหละ ไปสู่การ ลงมือทำ ทำไมผู้คนโดยส่วนใหญ่ ถึงต้องดิ้นรนกับชีวิต ทำงานวันแล้ววันเล่านะครับ หาเงินได้ก็ใช้จ่าย วิถีชีวิตก็ไม่ได้มีคุณภาพอะไร เพราะผู้คนโดยส่วนใหญ่ วิ่งตามหาความสุขสบายให้กับตัวเอง โดยที่ไม่ได้มองถึงธรรมชาติของการใช้ชีวิตนะครับ ธรรมชาติของคน เวลาที่มันมากขึ้น พลังงานที่ถดถอย อายุไขของคนเราก็ไม่ได้ยืนยาว แต่เราจะวางแผนอย่างไรให้ชีวิตของพวกเรานั้น มันอยู่อย่างมีความสุข ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยเกษียณหรือไม่ ถ้าพวกเราได้วางแผนชีวิต รู้จักธรรมชาติของชีวิตพวกเรา รู้ว่าเราต้องแก่ เราก็จะเกิดการวางแผนชีวิตตั้งแต่เรายังมีกำลังหรือวัยหนุ่ม แต่ผู้คนโดยส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เข้าใจธรรมชาติของชีวิตตัวเองเลย พอถึงจุดหนึ่งก็ถึงจะกลับมาคิดได้ว่า ลืมที่จะดูแลตัวเอง ลืมที่จะวางแผนชีวิต นี่แหละครับชีวิตของผู้คน วันนี้ถึงได้เกิดความยากลำบาก เพราะผู้คนโดยส่วนใหญ่ ก็สนุกกับการใช้ชีวิต แต่ไม่ได้หยุดคิด เพื่อที่จะวางแผนชีวิตที่ดีให้กับตัวเอง ผมมาอยู่โคกหนองนา ผมได้เห็นธรรมชาติซึ่งมันสอนเรา เวลาที่ฝนตกหนัก น้ำมันมาทั่วทุกทิศทาง แล้วมันก็ล้นแล้วมันก็ท่วม เราจะกักเก็บน้ำเหล่านี้ได้อย่างไร เวลาฝนตกหนักเราก็บอกฝนว่าอย่าตก เวลาที่เข้าสู่หน้าแล้ง น้ำก็แห้งเหือดหายไป เราก็ถามหาว่าเมื่อไหร่ฝนจะมา ธรรมชาติสอนให้เราต้องรู้จักการกักเก็บน้ำเพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในยามหน้าแล้ง และธรรมชาติก็สอนเราว่าลำพังน้ำที่เก็บอยู่ในบ่อหนองคลองบึง มันไม่พอหรอก มันจะต้องมีคลังสำรอง หรือที่เติมน้ำให้กับบ่อให้กับหนองเรานะครับ เราถึงได้สร้างเจาะบาดาลโซลาร์เซลล์ขึ้นมา เมื่อเราอาศัยธรรมชาติบางส่วน บวกกับประสบการณ์ที่เรามีและการศึกษาและเรียนรู้ แล้วก็เติมเต็มให้กับธรรมชาติ มันก็จะยิ่งช่วยให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้น เหมือนกันนะครับ ชีวิตพวกเราที่จะทำให้มันมีความสุข พวกเราก็ต้องรู้จักว่า อะไรที่ทำให้เรามีความสุข เดี๋ยวเราก็ต้องพยายามที่จะรักษาสิ่งนั้นให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุด การที่จะทำให้เรามีสิ่งที่เรามีความสุขได้ เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเราทำอย่างไร เราถึงมีมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากการที่เราเรียนรู้จากธรรมชาตินี่แหละครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ ให้พวกเราค่อยๆวางแผนชีวิต ให้พวกเราดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง พยายามที่จะบริหารเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่พวกเราจะได้มีความสุขกับชีวิตพวกเรานะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ